วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟ้าใสแล้วนะคะ ในfahsai l like Roblox กันนะทุกคน วันนี้พี่ฟ้าใสจะพาทุกคนมาต่อสู้กับเราวายร้ายกันใน ใน map ที่มีชื่อว่าเจ้าหญิงต่อสู้ แปลว่าเราเป็นเจ้าหญิงหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เดี๋ยวทั้งนั้นเดี๋ยวพี่ฟ้าใสอาจจะพาทุกคนเนี่ย อันนี้คือพี่ฟ้าใสเอาสีน้ำเงินนะ พี่ฟ้าใสเปลี่ยนสีบ้างเพราะว่าเอาสีชมพูมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะปลดบล็อกเจ้าหญิงกันนะทุกคน นี่เจ้าหญิงอะไรแล้วนะ หนึ่งร้อยเลยเหรอ ทำไมเยอะจัง นี่ สี่สิบ สี่ร้อย ไม่ใช่สี่สิบสินี่มันสี่ร้อยนี่นะ เจ้าหญิงแอเรียลก็มีเจ้าหญิงแอเรียลมาอ๋อ ว้าว ได้แล้ว พี่ฟ้าใสจะเป็นเจ้าหญิงตัวไหนดีนะ เฮ้ยปลดล็อกเจ้าหญิงอีกแล้ว นี่เต็มเลยเจ้าหญิง พี่ฟ้าใสจะเป็นเจ้าหญิงแอเรียลก็แล้วกัน ฮึบ เจ้าหญิงแอเรียล แล้วก็เราต้องถืออันนี้ พึบ พี่ฟ้าใสจะมาสู้กับ ซอมบี้กันนะ มันจะมียักษ์ตัวโตด้วย ตัวนี้ก่อน ฟึบ ฟึบ ชึบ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  ตุยไปเดี๋ยวนี้ นี่แน่ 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 ชึบชึบ หืม เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลค่ะทุกคน ทีนี้เราก็จะมาสู้กับยักษ์ตัวใหญ่ๆ ก็เข้ามาดี ชึบชึบชึบ คิดว่าแกเป็นยักษ์ตัวใหญ่งั้นเหรอ ใหญ่กว่าพวกเรางั้นเหรอ แม้เราจะตัวเล็กเนี่ย เราก็ฉลาดนะ เออ ดูเปอร์เซ็นต์เขา ยังนะ ยังอีก ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอ ยังจะมีหน้ามีเรื่องอีกเหรอ โดนแน่ ยังจะมีเรื่องอีก เจ้าปีศาจตัวร้าย ก็ไม่สามารถจัดการได้นั่นแหละ หืม คิดว่าตัวใหญ่มากเหรอ คิดว่าตัวใหญ่มากเหรอเจ้ายักษ์ มาลองปะทะกันหน่อยแม่ ทุกคนตอนนี้พี่ฟ้าใสกำลังจัดการเจ้ายักษ์ตัวนี้นะ แต่ว่ามันเหยียบพี่ฟ้าใสดูดิ โอ๊ย ตุยแน่แบบนี้ ฮึบ เอ๊ะ ก็มาสู้กัน ชึบ ชึบ คิดว่าตัวใหญ่มากใช่ไหม มาสู้กับนางเงือกแอเรียลอย่างเราก่อนก็ได้ ชึบ ชึบก็ชึบก็ชึบก็ชึบ แล้วมาดูเปอร์เซ็นต์ แฮ่แฮ่แฮ่ นี่อ่ะแย่แล้วเปอร์เซ็นต์หมด เอาเอาเค้กนี่ ชึบชึบ ชึบนี่แน่ตีตีตีแล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์เขาเฮ้อ เฮ้เฮ้เฮ้ เนี่ยพี่ฟ้าใสกำลังกำจัดเขาอยู่นะทุกคน ชึบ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  ชึบชึบชึบเอาเข้าไปแล้ว มาตัวเล็กแล้ว เดี๋ยวทางงานพี่ฟ้าใสจะจัดการตัวนี้ก็แล้วกัน ก็เข้ามาสิอยากลองดีใช่ปะ อยากลองดีใช่เปล่าล่ะเอาไหมเอาเปล่า เอาเข้าไปเต็มคาราเบลซอมบี้เต็มเลย ว้าวผจญภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้ผจญภัยเต็มไปหมดเลย ผจญภัยแล้วมันก็มีซอมบี้ก็ช่วยด้วยซอมบี้จะกัดคอเรา เราก็ต้องเอาอาวุธของแอเรียลออกมาชึบชึบ ทำอะไรเราไม่ได้หรอกชึบ ทีนี้ไปสู้กับคนตัวใหญ่มั่ง มาเข้ามาดิ เข้ามาดิ คิดว่าตัวใหญ่มากเหรอ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ คิดว่าเอ้ยอย่าเข้ามา คิดว่าตัวใหญ่มากหรอคิดว่าตัวใหญ่มากหรอคิดว่าตัวใหญ่อะ คิดว่าตัวใหญ่มากเหรอจ๊ะ เออ ตัวเล็กอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ฟ้าใสจะไปเปลี่ยนจากเจ้าหญิงแอเรียลเป็นเจ้าหญิงตัวอื่นเอ๊ะเปอร์เซ็นต์มันใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ฟ้าใสขอจัดการตัวนี้ก่อนนะ ก็เข้ามาสิอย่ากัดคอฉัน อย่านะเจ้าซอมบี้เดินแน่ โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวพี่ฟ้าใสจะไปเปลี่ยนตัวนะ เอาเจ้าหญิงอะไรดีนะ เอาเจ้าหญิงคนนี้ก็แล้วกันชื่ออะไรแล้ว อืมเบลล่าหรือเปล่า นี่อะไรเจ้าหญิงคนนี้ชื่ออะไรแล้ว ถ้าใครจำชื่อเจ้าหญิงคนนี้ได้อย่าลืมบอกด้วยนะคะ เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอ๊ะฉันจะจัดการเธอให้สิ้นซากเลยเฮ้ยเจ้าหญิงอันนามาช่วยด้วยอ่ะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนกับเจ้าหญิงอันนามาช่วยด้วย เธอใส่ขยะให้ตนเองโตๆนะ ตายยังตายยัง เออตุยแล้ว เราช่วยปกป้องโลกเอาไว้ปึ๊บ อุ้ยข้างหลังเจอเลยปุ๊บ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  นี่แน่จัดการจัดการชุบชุบชุบ จัดการจัดการเอาเข้าไปเอาเข้าไป หล่นเลยคน แล้วพี่ฟ้าใสก็ต้องมาแล้ว นี่เขาเปลี่ยนตัวใหม่เหรอ ใช่สิพี่ฟ้าใสคือจัดการตัวนี้ จับจับจบทึบทึบชึบชึบ นี่แน่นี่แน่ถีบถีบเข้าไปถีบเข้าไปถีบเข้าไป เอาไหมเอาเปล่าเอาไหมเอาเปล่า เดี๋ยวจะโดนถีบเลยจ้า ตอนนี้เจ้าหญิงสองคนมาช่วยเออซอมบี้อ่ะ มันแออัดทุกคนมันแออัดจังเลย ไม่มีทางเสียหรอก แน่จริงก็ตามฉันมาให้เร็วๆสิเดี๋ยวพี่ฟ้าใสจะไปเฮ้ย ซอมบี้ตัวนี้ทำไมเหมือนผีเลยอ่ะทุกคน ช่วยด้วยทุกคนเราโดนซอมบี้รุมอ่ะ อาวุธอยู่ไหนล่ะ ซอมบี้รุมพี่ฟ้าใสอยู่ เดี๋ยวทั้งนั้นเราจะเอามารวบรวมแล้วก็ฆ่าหมดเลย ปั๊บปั๊บฟุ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 บ ฟุบฆ่าหมดเลย ใครที่มาอยู่กองนี้ฉันจะฆ่าเธอเธอหมดเจ้าซอมบี้ เฮ้ยมีซอมบี้สวยๆเต็มเลยเนี่ย เอาไหมเอาเปล่าแต่ว่าซอมบี้ตัวนี้สวยมากเลยอะ สวยที่สุดเลยในบรรดาซอมบี้ ช่วยด้วยมันอึดอัด เฮ้ย ซอมบี้แห่งสายฟ้า พี่ฟ้าใสเกือบจะได้จัดการซอมบี้แห่งสายฟ้าอยู่แล้ว คนก็คือ ก็คือแล้วดูพวกนี้สิ <laughs> ใครอยากให้เป็นเพื่อนก็ดูชื่อบนนี้ก็ได้นะทุกคนใครอยากให้เป็นเพื่อนหรือชื่อของพี่ฟ้าใสนี่ดูบนนี้เลย อย่าเข้ามาช่วยด้วย เฮ้ยหนีแล้ว ของที่ทำให้วิ่งเร็วหนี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 ซอมบี้ หนีซอมบี้ก่อนเลยนะ <laughs> เอาไหมเอาเปล่า เอาไหมเอาเปล่าเอาไหม พี่ฟ้าใสกำลังทำการเหยียบซอมบี้นะทุกคน ชึบชึบเหยียบมันเหยียบเอาไว้ แต่ฉันไม่ได้หรอกแค่เฮ้เฮ้เฮ้ ตัวเล็กสั้นเดียวนะอยากทำร้ายเจ้าหญิง เบลอย่างนั้นหรอ โอเคคนที่ฟ้าใสจำได้แล้วน่าจะเจ้าหญิงเบลนั่นแหละ เขาพูดว่าเจ้าหญิงเบล ใช่เลยเป็นเจ้าขึ้นต้นเจ้าหญิงเบลนะทุกคน ซอมบี้พวกนี้ยังไม่หยุดใช่ไหมอ่ะ พวกเธออยากโดนฉันซดด้วย ปีศาจตัวนี้ก็คือนี่ไง ไปต่อเสือเอ้า เชื่อมต่อมาอีกครั้ง <laughs> คนโคตรดีเลย แต่พี่ฟ้าใสจะทำยังไงล่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเนี่ย แต่ตรงนี้ เฟิบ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  ทำให้มันดีที่สุด โอเคค่ะ แบบนี้นะทุกคน พิมพ์แบบนี้นะทุกคน นี่แบบนี้มันจะเป็นแมปอย่างนี้นะ เนี่ยที่เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์นี่แบบนี้แหละทุกคน แล้วพี่ฟ้าใสหลุดออกจากสีแล้วอะ พี่ฟ้าใสอยากได้สีอะไรแล้วสีดำได้ไหมอะ ฮะ สีฟ้าเหรอ สีฟ้าของใครแล้ว ฮ่าเขาแย่งของ โอเคทุกคน พี่ฟ้าใสต้องการสีแดงก็แล้วกัน งั้นพี่ฟ้าใสจะแปลงร่างแล้วนะ หาสีที่เหมาะกับตัวพี่ฟ้าใสสีแดงไงทุกคน ชาชาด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 าชาชา เดี๋ยวพี่ฟ้าใสขอนี่ก่อนรักษาตัว นี่รักษาแล้ว เอาเข้าไปทุกคน ไปแล้ว
นี่ผ้าห่มนวมที่แม่นิดร้อยห้าค่ะ
ทุกคนนี่นี่เข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวแดงฟ้าใสอยู่สีแดงแล้วทุกคน นี่พี่ฟ้าใสผู้ตายทุกคน นี่พี่ฟ้าใสผู้ตายทุกคน พี่ฟ้าใสเป็นคนใต้ทุกคนไม่ใช่คนอะไรทั้งนั้น เป็นคนใต้นะจ๊ะ เปิดเจ้าหญิงแอเรียล ต่อไปเจ้าหญิงอะไรเนะ เจ้าหญิงเบล เจ้าหญิงเบลเอิญ เจ้าหญิงเบลล่าหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เจ้าหญิงเอลซ่า เอาเดี๋ยวพี่ฟ้าใสแปลงร่าง เอลซ่า พี่ฟ้าใสแปลงร่างเป็นเอลซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พี่ฟ้าใสจะต้องมีอาวุธสักหน่อยนะ เอาเป็นดาบน้ำแข็งก็แล้วกันนะ ดาบน้ำแข็ง ดาบน้ำแข็งสิงอนแล้วนะ ไม่ได้เอาดาบน้ำ เออหรือว่ามันไม่ได้ มันต้องเอาไม้กวาดไหมอะทุกคน มาแล้วเชียว พักพักพัก เอ็นนี่ปาสคีเดอฟูวาจิกิเล็กไนจะฟอเรียตู มันจะมีประตูปิดให้เราไหมนะ เดี๋ยวดูสักทีนึง เฮ้ยนี่ปุ่มอะไรอะสีเขียวเหรอ อ๋อ สีเขียวคือให้เข้าได้ กดตรงนี้ให้ค่ะไปเป็นสีแดง โอเค ไป เจ้าหญิงแดดิโกมาแล้ว แดดิโก แดดิโก I want to declare you go Daddy go Daddy go มาช่วยด้วยค่ะ อยากกัดฉันไหม กัดสิ ก็เอาสิ ก็เอาสิ ฉันรู้ว่าแกไม่กล้ากัดฉันแน่เจ้า เจ้าซอมบี้ ไม่รู้ผู้หญิงคนนี้สิเขาเดินยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เรากระโดดไปอยู่บนตัวเขาได้ทุกคน เฮ้ย มันเป็นความมหัศจรรย์ เป็นมหัศความสัจจรรย์เจริหานะทุกคน อุ้ย กระโดดได้ยังไงเนี่ย หัวใจอ้ายอ่ะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เดี๋ยวพี่ฟ้าใสเอาหัวใจให้ด้วย เอาหัวใจก่อนปิดคลิป หัวใจลายๆเลยทุกคน